รูปร่างของเขาดูผอมบางมาก แต่แผ่นหลังกลับตั้งตรง ความสูงประมาณ1เมตร80 เมื่อได้ยินเสียงเปิดประตู เขาก็หันมาเผยให้เห็นใบหน้าหล่อเหลา ความคิดแวบแรกในใจของซูหว่านก็คือ สุภาพบุรุษอ่อนโยนดั่งหยก ท่วงท่าสง่างามดุจดอกกล้วยไม้ ซูหว่านเดินไปหาชายหนุ่มที่ประตูทีละก้าว ชายหนุ่มก็มองมาที่นางเช่นกัน นี่คือบุตรชายคนโตของตระกูลซู ซูจิง พี่ชายในอนาคตของนาง ในวิยายบอกว่าพี่ใหญ่ซูจิง สอบบัณฑิตขั้นสูงได้อันดับ3เป็นท่านฮวา ภายหลังยังได้เข้ารับราชการในตำแหน่งขุนนางขั้น3อีก สุวากส่งยิ้มให้เขา เผยให้เห็นลักยิ้มเล็กๆ น่ารักคู่หนึ่ง ผิวพรรณของนางขาวผ่อง ใบหน้างดงามปานภาพวาด แววตาแฝงเงาของมารดาเมื่อครั้งวัยเยาว์คล้ายคลึงกับตนอยู่หลายส่วน พันธุกรรมของตระกูลซูดีมาก บุตรสาวแท้ๆจึงไม่ได้ด้อยไปเลยสักนิด ซูหวานเป็นเด็กสาวหน้าตาสะสวย ยิ่งได้รับการชุบเลี้ยงมาเป็นอย่างดีในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ลำพังแค่รูปลักษณ์ภายนอก ก็แตกต่างจากเด็กสาวในชนบทอย่างเห็นได้ชัด พี่ใหญ่ ซูหวานเรียกเขาพร้อมรอยยิ้ม จากนั้นก็ยกกระโปรงเดินเข้าไปหาเขา ราวกับผีเสื้อน้อยแสนสวย ซูจิงอดไม่ได้ที่จะตะลึงงันอยู่ในใจ เพราะเสียงของนางสดใสราวกับเสียงขับขานของนกกางเขน ซูจิงตอบรับอย่างขัดเขิน ฮูหยินบอกให้จัดคนไปส่งพวกเจ้า เวลาป่านนี้แล้ว หากเดินกลับกว่าจะถึงชนบท ฟ้าก็คงมืดค่ำ ไม่ต้องหรอก ข้ากับพี่ใหญ่เดินกลับกันเองได้ ฝากขอบคุณฮูหยินกู้แทนข้าด้วยนะ สุวรรณปฏิเสธอย่างสุภาพ ในเมื่อพี่ใหญ่มารับแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องรบกวนนางอีก ในนิยายพี่ใหญ่ซูจิงเป็นคนหยิ่งทะนงตนมาก แต่ก็เป็นคนอ่อนไหวมากเช่นกัน เพราะเขาจะมักถูกเพื่อนร่วมสำนักที่มีฐานะร่ำรวยเยาะเย้ยอยู่เสมอ สุวรรณกลัวว่าเขาจะไม่พอใจ แล้วก็กลัวว่าเขาจะคิดว่านางบอบบางทนความลำบากไม่ได้ จะว่าไปซูจิงก็รู้สึกแปลกใจเช่นกัน ได้ยินมาว่าน้องสาวคนใหม่ได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างทนุถนอม การเดินเท้ากลับบ้านชนบทต้องใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วยาม นางจะทนความยากลำบากนี้ได้หรือ พี่ใหญ่ ตอนนี้ข้าก็เป็นชาวบ้านคนอื่นนะ ไม่ได้บอบบางขนาดนั้น พวกเรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวมืดค่ำแล้วจะเดินทางลำบาก ซูหวานจูงมือซูจิง มือเล็กจิ๋วของเด็กสาวนุ่มนวล ทั้งขาวทั้งเนียน ไม่เหมือนมือของชาวนาที่หยาบและด้านจากการทำงานหนัก นางจูงมือซูจิงลงบันได ท่าทางอารมณ์ดีมาก ซูหวานคลอแพลงไปตลอดทาง ไม่ได้มีท่าทีโศกเศร้าเสียใจเลยสักนิด ฮูหยินกู้รู้สึกผิดต่อบุตรสาวแท้ของตน แต่สำหรับลูกสาวบุญธรรมอย่างซูหวาน นางเหลือเพียงความรู้สึกเดียดฉันเท่านั้น ในแง่ของความรู้สึกและเหตุผล การที่นางเลือกบุตรสาวแท้ของตนย่อมไม่ใช่เรื่องผิด ควรจะเปิดใจให้กว้างสักหน่อย หลังจากซูหวานจากไป บ่าวรับใช้ก็กลับไปรายงาน ฮูหยินนางไปกับบุตรชายคนโตของตระกูลซู ฮูหยินกู้กำลังจูงมือกู้แหย่เดินชมรอบจวน ความยินดีล้นปรี่ที่ได้ลูกสาวแท้คืนมา เมื่อได้ยินชื่อซูหวาน สีหน้าของนางก็เย็นชาลง นางยินยอมพร้อมใจรื่นไหม นางกลัวว่าซูหว่านจะไม่ยอมตายใจ แล้วก็จะกลับมาก่อปัญหาอีก น่าจะยินดีใช่ไหมครับ ดูเหมือนว่าจะดีใจเสียด้วยซ้ำ สงสัยจะโมโหจนสติฟั่นเฟือนไปแล้ว ตอนนี้ซูหว่านไม่ใช่คุณยายหัวหนังแล้ว บ่าวรับใช้คนนี้จึงเริ่มดูถูกนางอย่างไม่เกรงใจ เฮ้ยหยิน นางไม่ได้หยิบฉวยอะไรไปเลย นางจากไปเพียงแค่เสื้อผ้าที่สวมใส่เท่านั้น ฮูหยินกู้ขมวดคิ้วและกล่าวว่า แต่เดิมก็ไม่ใช่ของของนางอยู่แล้ว ทั้งหมดล้วนเป็นของเย็ดเยียด แต่ของที่นางใช้ไปแล้ว เย็ดเยียดของข้าก็ไม่สมควรใช้ซ้ำ หากล่องมาสักใบจัดการเก็บไปให้หมดอย่าวางไว้ข้างนอก เด็กสาวในชุดสีชมพูที่อยู่ข้างๆ มีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าตลอดเวลา มือหนึ่งจูงมือฮูหยินกู้ไม่ปล่อย ดูเหมือนว่านางจะพอใจกับท่าทีของฮูหยินกู้ต่อซูหวานมาก จะว่าไปจริงๆ แล้วนี่คือบาปกรรมที่ฮูหยินกู้สร้างขึ้นมา แต่ดูเหมือนนางไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไร แค่รู้สึกผิดต่อบุตรสาวของตนเท่านั้น ทั้งๆที่ซูหวานก็เป็นผู้เคราะห์หายเหมือนกัน ตอนนั้นเป็นเพียงทารกจะทำผิดอะไรได้บ้าง ฮูหยินกู้พยายามหลีกเลี่ยงตระกูลซู เพราะกลัวว่าพวกเขาจะมาเกาะแกะ นอกจากนี้ทุกครั้งเมื่อเห็นซูหวาน นางจะนึกถึงบาปกรรมที่ตนเองเคยก่อไว้ นางไม่มีความสุขเลย จึงขอเลือกที่จะไม่เห็นหน้ากันจะดีกว่า ด้วยเงื่อนไขของตระกูลกู้ การเลี้ยงดูบุตรสาวอีกคนก็ไม่ใช่เรื่องเหนือบ่ากว่าแรง แต่หลักๆ เป็นเพราะฮูหยินกู้ไม่ใช่คนมีน้ำใจ ไปกันเหอะเยียดเยียดแม่จะพาไปกินของอร่อยๆ นางจูงมือลูกสาวของนาง มองอย่างไรก็มีความสุข คิดในใจว่า ลูกสาวแท้นี่แหละเหมือนนางที่สุด